ชายคนนี้เขาได้พบกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง แต่จู่ๆเขาก็โดนลอบโจมตี และนั่นก็คือเด็กสาวที่เป็นเจ้าของหุ่นยนต์นี้ เขาถามว่า เธอเป็นคนสร้างเองหมดเลยเหรอ เขามีความคิดที่จะนำหุ่นยนต์ไปขาย เพื่อให้ได้จำนวนเงินมหาศาล แต่เธอไม่ยอมเด็ดขาด จู่ๆ พวกเขาก็ได้ยินเสียงรถตำรวจ เพราะชายคนนี้โดนติดตามอยู่ เธอจึงวิ่งไปหาหุ่นยนต์ รถตำรวจก็มาดักหน้าโกดังเรียบร้อย เธอเริ่มสวมชุดควบคุม และเมื่อเปิดเครื่อง หุ่นก็ทำงานทันที ชายคนนี้ก็ปีนเข้ามาในหุ่นเพื่อหลบหนี เขาพยายามหาที่ควบคุมอีกอัน แต่หุ่นตัวนี้ใช้ขับแค่คนเดียว เขาให้เธอลงมาเดี๋ยวขับเอง แต่เธอฟังที่ไหนล่ะ หุ่นยนต์พุ่งทะลุออกมาจากโกดัง เธอสามารถควบคุมมันได้ตามใจนึก แต่ก็ต้องหยุดวิ่ง เพราะเจอกับหุ่นเยเกอร์ตัวใหญ่ เป็นหุ่นของตำรวจมาจับกุม เพราะหุ่นของเธอเป็นหุ่นไม่ได้ลงทะเบียน เธอยกมือขึ้นเหมือนยอมจำนน แต่ไม่ใช่ เธอควบคุมหุ่นให้ปล่อยระเบิดควันออกมาทำให้หุ่นตำรวจมองไม่เห็น เธอวิ่งลอดวางขาหุ่นไป หุ่นสามารถม้วนตัวและกลิ้งหนีได้ด้วย เมื่อวิ่งหนีมาสักพัก เขาก็ชนกับขาหุ่นตำรวจเฉยเลย เธอพยายามจะหนีอีกรอบ แต่หุ่นตำรวจได้เตือนเป็นครั้งสุดท้าย และปล่อยเชือกไฟฟ้าไปที่พวกเขา จนหุ่นไม่สามารถบังคับได้ พวกเขาจึงต้องยอมออกมา หุ่นตัวเล็กก็ได้พังเรียบร้อย และนี่คือจุดเริ่มต้นของพลคลับหุ่นรบที่ต้องต่อสู้กับเหล่าไคจู